บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตให้กับกลุ่มเปราะบางภายในเดือนกันยายนนี้แล้วคนที่ไม่มีบัตรคนจนไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบางเป็นคุณผู้ชมที่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้วจะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงิน 10,000 บาทหรือไม่และกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงิน 10,000 บาทเป็นเงินสดเหมือนกับกลุ่มเปราะบางหรือเปล่าวันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะคำถามที่ตามมาสำหรับการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้มีการเข้าร่วมงาน Vision from Thailand นะคะของ Nation Group ค่ะเมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้พูดถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่าจะมีการเติมเงินในเดือนกันยายนนี้และจะเป็นการเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชน 10,000 บาทก้อนเดียวรวดเดียวเลยนะคะให้กับพี่น้องประชาชนราวๆประมาณ 14.5 ล้านคนโดยจะเป็นการแจกเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ 10,000 บาทภายในเดือนกันยายนนี้แล้วก็บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคำถามที่ตามมาก็คือคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนแล้วจำเป็นจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไหมไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าข้อมูลพี่น้องประชาชนที่มีบัตรคนจนอยู่แล้วกลุ่มนี้จะมีข้อมูลจากกรมบัญชีกลางอยู่แล้วในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเพราะฉะนั้นหากโครงการเดินทางต่อไปได้ 14.5 ล้านคนที่อยู่ในระบบแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนและคำถามที่ตามมาค่ะแล้วสำหรับพี่น้องประชาชนที่ไม่มีบัตรคนจนเป็นกลุ่มเปราะบางไม่มีบัตรคนจนผู้สูงอายุผู้พิการไม่มีบัตรคนจนและพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้วราวๆประมาณ 30 กว่าล้านคนรัฐบาลจะมีการเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ไหมถ้าหากมีการเติมเงินจะเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนกันกับเติมเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบางหรือไม่ล่าสุดนะคะในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ไม่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับการยืนยันจากนายทักษิณชินวัตรนะคะว่าเดือนตุลาคมเป็นต้นไปจะได้รับการอนุมัติงบประมาณในปี 2568 ค่ะส่วนคนที่ลงทะเบียนนะคะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้วเป็นกลุ่มเปราะบางไม่มีบัตรคนจนประมาณ 30 กว่าล้านคนรัฐบาลจะกลับมาทบทวนเงื่อนไขใหม่ทั้งหมดหลังจากตรวจสอบข้อมูลว่าท่านซ้ำซ้อนกับกลุ่มแรกหรือไม่ท่านเป็นกลุ่มเปราะบางมีบัตรคนจนหรือเปล่าซึ่งจะถูกตัดออกนะคะให้เหลือเฉพาะคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและหลักเกณฑ์ต่างๆจะเป็นการเติมเงินนะคะซึ่งการเติมเงินในครั้งนี้จะเป็นการเติมเงินผ่านระบบนะคะแล้วก็เป็นการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าซูเปอร์แอปที่จะมีการพัฒนาขึ้นมาเร็วๆนี้โดยใช้ในเงื่อนไขเดิมหลักเกณฑ์เดิมค่ะตามเขตอำเภอที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็ใช้จ่ายภายในระยะเวลา 6 เดือนค่ะคุณผู้ชมเป็นการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ยังไม่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตอนนี้ยังเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนได้เหมือนเดิมตามกรอบระยะเวลาเดิมเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Nation Group นะคะ แล้วก็ในการจัดงาน Vision from Thailand ค่ะ โดยมีนายทักษิณชินวัตรร่วมปาฐกถาพิเศษนะคะ แล้วก็วิสัยทัศน์ประเทศไทยในครั้งนี้ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ